สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีกันย์หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2564 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่เลข 6 ครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 3 และย้ายต่อจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 31 เลข 1 ดาวอาทิตย์นะครับจะย้ายจากราศีกันย์เข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 18 เลข 3 ดาวอังคารจะย้ายจากราศีกันย์เข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 21 เลข 4 ดาวพุธจะย้ายจากราศีกันย์เข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 30 และสุดท้ายครับเลข 9 พระเกตเนาะจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 30 ตุลาคม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ในตำแหน่งเดิมราศีเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับสำหรับ ชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับตำแหน่งดาวเนี่ยตำแหน่งดาวที่โคจรนะครับมีความน่าสนใจ น่าสนใจหลายดวงนะครับดวงแรกเลย เลข 1นะครับดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะ ทับลัคนานะครับนะจะได้องค์เกณฑ์นะเขาเรียกว่านระเอกเกณฑ์ นะจะได้องค์เกณฑ์นะครับได้เกณฑ์องค์เกณฑ์นระเอกเกณฑ์คือเป็นเกณฑ์ที่เป็นช่วงจังหวะที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับให้คุณกับดวงชะตาเป็นช่วงที่เวลาเราจะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จดีครับเป็นช่วงที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ เลข3นะครับนะ เลข3ดาวอังคารนี้นะครับดาวอังคารนี้นะครับนะ เป็นศาสตร์ชะมรณะก็จริงนะครับนะพบเป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะเจ้าเรือนมรณะก็จริงแต่ได้ตำแหน่งอะไรครับเป็นมหาจักรนะครับเป็นมหาจักรเลยมหาจักรก็หมายถึงอะไรครับสำเร็จนะความประสบความสำเร็จแต่จะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากความลำบากนะมหาจักรเนาะนะครับจะให้คุณกับดวงชะตาด้วยเช่นกันแล้วก็ที่สำคัญอีกดวงหนึ่งนะสำคัญมากๆเลยคือเลข4เนี่ยครับดาวพุธเนื่องจากเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันด้วย นะครับนะดาวพุธเนี่ยจะได้ตำแหน่งนะครับได้คุณภาพเป็นอุดนะอุดคือสูงส่งนะคือยิ่งใหญ่คือสูงส่งนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเกษตรคือเป็นปึกแผ่นนะครับเป็นหลักเป็นฐานนะมีความมั่นคงนะเป็นเกษตรความหมายของเกษตรนะครับเพราะนั้นตำแหน่งดาวค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับที่เข้ามานะครับ ทับลัคนานะครับทับลัคนาของชาวราศีกันนะในช่วงโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะครับนะตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะย้ายวันที่ 30 ก็เกือบจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ นะส่วนอีกดาวอีกดวงหนึ่งนะครับที่ส่งให้คุณนะครับเป็นเกณฑ์พิเศษนะก็คือ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นะดาวศุกร์เนี่ยจะได้เกณฑ์พิเศษนะครับตอนที่อยู่ที่ ราศีพิจิกนะครับเป็นตนุนะก็ได้เกณฑ์อะไรครับอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์คืออะไรอุดมก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละครับหมายถึงความอุดมสมบูรณ์หมายถึงทรัพย์สินนะครับหมายถึงโชคลาภนะหมายถึงโชคลาภหมายถึงความสำเร็จก็ได้นะครับโคจรอยู่ณตำแหน่งนี้ตอนที่ดาวศุกร์นะครับโคจรอยู่ตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่3นะตั้งแต่วันที่3จนถึงวันที่31เนี่ยโคจรอยู่ตำแหน่งนี้ก็ได้เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะอุดมเกณฑ์เราเรียกว่า อุดมเกณฑ์นาละนะครับนะ ส่วนดาวพุธก็ได้เหมือนกันนะครับดาวพุธนี่ก็ได้อุดมเกณฑ์นาละเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโอดาวได้ตำแหน่งดีค่อนข้างจะเยอะเลย ในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์ เพราะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วนะครับการงานนะการงานของ ชาวราศีกันในเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเดือนนี้ในการงานของชาวราศีกันนะถือว่าโดดเด่นมากครับนะจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับจะมีชื่อเสียงนะครับเป็นที่ยอมรับของคนในแวดวงสายงานเดียวกันนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตานะครับสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะหรือได้รับมอบหมายนะครับให้ทำงานที่มีความสำคัญมากขึ้นนะ และแน่นอนครับ เดือนนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นช่วงที่เราการงานเราโดดเด่นมากนะครับเราก็ต้องเหน็ดเหนื่อยเนาะงานก็จะเยอะนะครับงานก็จะเยอะงานก็จะหนักนะและงานก็จะมีความยุ่งยากมากขึ้นมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับนะก็อย่างที่ว่าครับนะสถานการณ์สร้างวีรบุรุษสนามรบสร้างยอดขุนพล ในช่วงนี้จะเป็นอย่างนั้นครับสำหรับชาวราศีกันงานเยอะนะครับงานเยอะนะมีงานเยอะมีงานมากนะครับแต่ก็จะประสบผลสำเร็จดีนะครับต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแหละครับเป็นธรรมดาต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาแต่ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ นะ การเจรจาการสื่อสารต่างๆนะครับมาไปเจรจาขอความร่วมมือกับใครก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงจะ ได้รับการตอบรับที่ดีนะจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับนะ แต่ถ้ามีอะไรที่ทำให้ชาวราศีกันรู้สึกไม่สบายใจนะครับไม่พอใจนะก็ขอแนะนำว่าให้ช่วยให้ปล่อยผ่านไปครับให้ปล่อยผ่านไปดีกว่านะยิ้มเข้าไว้ครับแล้วทุกอย่างก็จะดีเองทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ไม่ควรที่จะไปกระทบกระทั่งกับใครเนาะไม่ควรไปตำหนิใครพูดง่ายๆนะไม่ควรไปตำหนิใครหรือไปพูดจาในเชิงลบสักเท่าไหร่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าดาวให้คุณก็จริงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ดาวอังคารนะเลข3กับดาว4เนี่ยเลข4เนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยนะครับเขาก็เป็น ดาวคู่วิวาทะคู่ความขัดแย้งเหมือนกันนะครับเพราะนั้น ดีส่วนดีเสียส่วนเสียนะครับดีก็เป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของ อุดมเกณฑ์ไปเนาะเป็นเรื่องของอุดมเกณฑ์ไปนะเป็นเรื่องของคุณภาพดาวไปเป็นมหาจักรเป็นเกษตรเป็นอุดไปแต่ในเรื่องเสียก็คืออะไรครับก็คือมีโอกาสที่ชาวราศีกันนะครับจะมีเกิดการกระทบกระทั่งเกิดความขัดแย้งนะเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในที่ทำงานได้ง่ายกว่าปกติ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับนะเพราะดาวคู่นี้ก็ให้ผลทางด้านนี้เหมือนกันนะครับมีผลลบเหมือนกัน นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะฮะสุขภาพไหนๆเตือนเรื่องสิ่งต้องระวังเนาะนอกจากความขัดแย้งแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของสุขภาพครับในช่วงเดือนนี้นะครับชาวราศีกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับ โรคภูมิแพ้นะครับแพ้อากาศปวดท้องท้องเสียนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับ นะ ส่วนทางด้านการเงินนะฮะการเงินนะครับภาพรวมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะแล้วมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนในครอบครัวด้วยนะครับ นะอันนี้คือเป็นเกณฑ์นะครับการเงินถือว่าดีนะครับการเงินถือว่าดี นะ เพราะว่าการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับตอนที่ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้นอกจากจะได้ อุดมเกณฑ์นะครับอุดมเกณฑ์นาละแล้วยังได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะสุขสามเจริญยักษ์เจริญลักษณ์ยศยิ่งพญาแฮนะ <laughs> นะได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับเพราะนั้นก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างดีครับนะทางด้านการเงินนะ การเงินก็ถือว่าดีนะจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นะมีโชคมีลาภนะมีโชคมีลาภด้วย นะ เรื่องของโฉลกโชคลาภนะครับในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกันนะครับวันที่ดีได้แก่วันที่1ถึง2นะครับ1ถึง2 5ถึง11 5ถึง11แล้วก็27ถึง30 27ถึง30นะครับส่วนทิศที่ดีนะครับมี3ทิศเนาะได้แก่ทิศใต้ทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้นะครับส่วนบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ก็คือคนในครอบครัวครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้นะครับ ส่วนด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีกันในเดือนนี้ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยยังถือว่ายังทรงๆอยู่นะครับเรื่อยๆเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างมีภารกิจมีหน้าที่การงานที่ต้องทำนะครับจึงทำให้ช่วงนี้เนี่ยอาจจะดูห่างเหินกันไปสักนิดนึงดูห่างๆกันไปสักหน่อยนะครับนะต่างฝ่ายต่างทำงานนั่นเองนะอาจจะมีเวลาให้กันน้อยไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับช่วงเดือนนี้ นะส่วนคนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับคนถูกใจที่ว่านี้มักจะเป็นคนที่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนนะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่าก็ได้นะครับที่กลับมารักกันกลับมาคืนดีกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันประจำเดือนตุลาคม 2564 นี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ